จะเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะจ๊ะ นี่ เริ่มตั้งแต่เอาพานมาตั้งเลยนะคะ จัดพานถวายพระโดยตาเอ็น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 ใจดี พอได้โอเอซิสมาโอซิสต้องต้องต้องอะไรนะ ต้องชุบน้ำเอ้ยต้องแช่น้ำก่อนใช่ไหมคะ
โอซิส โอซิสเปียกไม่ใช่
โอโอเอซิสใช้ชนิดเปียกนะคะ ถ้าชนิดแห้งมันจะจุ่มน้ำไม่ได้ มันจะเป็นดอกไม้แห้ง อันนี้โอเอซิสชนิดเปียก โอเอซิสชนิดเปียก แช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้นานไหมตา
ประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมง
แช่น้ำไว้ประมาณสองชั่วโมงนะคะ
แล้วก็มาตัดเป็นลูก
อันนี้แหละที่นิ่มอยากรู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องให้นิ่มดูด้วย นิ่มบอกว่าไปซื้อ ไปซื้อโฟมกลมๆมาเลย แต่ว่าจริงๆก็คือเราเอาโอเอซิสที่เป็นโอเอซิสเปียก แช่น้ำ
ชนิดแช่น้ำอ๋อ
แล้วก็จะมีดอกที่ตั้งต้น สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องตาเอ่นใจดีค่ะ เรากำลังจัดพานดอกบัวนะคะ เพื่อจะถวายพระค่ะ จัดโดยตาเอ่นใจดี ก็จะเริ่ม มีการหาเสียงเล็กน้อยนะจ๊ะ <laughs> มีการหาเสียงเล็กน้อย เสียงเราก็จะมีลิขสิทธิ์เล็กน้อยนะจ๊ะ ก็จะมีดอกตั้งต้นหนึ่งดอกนะคะ เป็นแบบนี้ ตั้งไว้เพื่อตั้งศูนย์เนาะ
ตั้งศูนย์แล้วเวลาเราเสียบมันถึงจะไม่จะไม่ไม่ถูกถึงเวลาเสียบทีหลังแล้วมันถึงจะไม่ไม่ติดพานจะทำเอาแบบปรับเรียบนี้ก็ได้นะแต่ว่าแบบนี้มันถ้าดอกใหญ่มันจะลงตัวพอดี
อืม
มันจะเป็นมันเป็นไอ้ช่องช่อง
ถ้าพานมีหยักๆก็จะทำง่ายกว่า
ถ้าถ้าดอกใหญ่นะถ้าดอกเล็กไม่สวย
อันนี้อันนี้คือดอกใหญ่ใช่ไหมตา
ถ้าดอกบัวดอกเล็ก อันนี้ดอกใหญ่มันก็จะเต็มพอดีถ้าเราเว้นที่หนึ่ง
ฟ้าร้องจ้า ฟ้าร้องจ้า
แล้วก็จะตัดแหลมเสียบแบบนี้ เลือกดอกใหญ่ใส่แถวล่างนะ
เลือกดอกใหญ่ใส่แถวล่าง
ดอกใหญ่ใส่แถวล่างเราจะ ค่อยคัดดอก คัดดอกเล็กลงเรื่อยๆ
อนุโมทนาสาธุด้วยกันได้นะคะ ตอนนี้ก็คือตาเอกนะคะ จัดพานดอกบัวไว้ถวายพระพรุ่งนี้วันพระจ้า ตัดเองกับมือเลย เก็บดอกบัวเสร็จก็มาจัด แต่ว่ามีคนพับให้ <laughs> มีคนพับ
แล้ว
พับเป็นดอกสวยๆให้พับกลีบดอกบัวให้เสร็จตา ตาก็
เขาเรียกว่าแบ่งบุญยังไง
ตาก็ มาทำมาจัดพานเองจ้า แบ่งบุญให้คนอื่นได้พับบ้าง
ไม่ได้ทำบ้าง
<laughs> แบ่งบุญให้คนอื่นได้บุญด้วย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะได้บุญคนเดียว เดี๋ยวเราจะได้รับบุญคนเดียว เสียบรอบรอบรอบ
เก็บรอบๆ
พยายามหาดอกใหญ่ใส่แถวล่าง
ดอกใหญ่ใส่แถวล่าง
นี่จะดอกใหญ่ นี่จะดอกใหญ่ อืมเต็มแถวแล้ว
อืม เต็มแถวแรกแล้วนะจ๊ะ ต่อไปเป็นแถวที่สองจ้า
แถวที่สองก็ เอาดอกเล็กลง
อนุโมทนาสาธุด้วยกันได้นะคะ ตา จัดพานไปถวายพระจ้า จัดพานดอกบัวไปถวายพระ
นี่คือแถวสอง เราจะเลือกดอกเล็กลง
แถวที่สองก็เลือกดอกเล็กลงนะคะ แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะ ฟ้าร้องโครมครามเลยค่ะ
ฝนจะตกแต่ยังไม่ตก
เหมือนฝนจะตกแต่ยังไม่ตกแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะจ๊ะ เพราะว่าบางทีประมาณนี้ฟ้าฝนก็ลอยไปเหมือนกัน ฝนก็ไม่อยู่กับเราเหมือนกันนะ
ถ้าฝนมาลมมาก็ต้องสวด คาถา
นะโมพุทธายะ
มหาจักรพรรดิ หยุดเลยนะ
หยุดเลย
ไม่ใช่โม้นะ ไม่ได้โม้เลย
ฝนมาเมื่อไหร่ตาก็จะไปนั่งขอดหมอดเลย
ฝนมาเมื่อไหร่ก็ไปสวดเลย
ฝนกับพายุมาแรงๆตาก็จะไปนั่งขอดหมอดสวดมนต์เลย อ
ไม่เชื่ออย่าลบหืลู่
ม เริ่มเริ่มเห็นแววแล้ว เริ่มเห็นแววสวยแล้วครับ อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามานะคะ ตาจัดพานไปถวายพระจ้า พรุ่งนี้วันพระ
ไปบูชาพระ
ไปบูชาพระจ้า ตกแล้ว ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว เราไม่ต้องรดน้ำแล้ว ดอกบัวเราก็จะขึ้นเยอะเลยทีนี้ ฟ้าร้องด้วย ฟ้าร้องด้วย เราจะเอาพานนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ ฟ้าก็ร้องนะคะตอนนี้ speed นะคะ speed กำลังเร่งนะคะกำลังเร่ง ฟ้าร้องนะคะ speed แล้วนะคะ
โทรศัพท์แล้ว
speed แล้วนะคะ ดอกที่อยู่ข้างบนทำให้เรารู้ว่าตรงกลางอยู่ตรงไหนนะคะ
เดี๋ยวมันดอกเล็กจังตัวนี้ เอาดอกเล็กที่สุดใส่ข้างบน
ดอกเล็กที่สุดใส่ข้างบนนะคะ แถวบน แถวสาม
อีกดอกหนึ่ง
กำลังจะครบแล้วนะคะกำลังจะครบแล้ว ครบแล้ว สวยแล้ว เสร็จแล้วค่ะ พานดอกบัว เสร็จหนึ่งพานแล้วนะคะ ที่เสร็จแล้ว ก็นี่เลยตาทำเสร็จไปแล้วสามพานจ้า อนุโมทนาสาธุด้วยกันได้นะคะ นี่คือฝีมือของตาเอ่นใจดีจ้า เก็บเอง จัดเอง ถวายเอง ไปบูชาพระ ถวายเอง กับมือจ้าทุกอย่างเลยอนุโมทนาสาธุกับตาเองด้วยนะคะทุกคน ขออนุญาตลงแล้วนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ